การแถลงชี้แจงเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญของกรทต่อสนชและสปทเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับโดยในช่วงหนึ่งประธานกรทก็กล่าวชี้แจงถึงข้อบัญญัติว่าด้วยการทำหน้าที่ของสปท ติดตามจากคุณยานีไหว้ครูครับรายงานสดจากรัฐสภาครับคุณยานีเชิญครับ
ค่ะวันนี้นายมีชัยได้กล่าวขอโทษต่อที่ประชุมถึงสองครั้งนะคะโดยครั้งแรกเรื่องการไม่แจ้งล่วงหน้าต่อการปรับแก้วาระการทำงานของสปทและครั้งที่สองเรื่องการเข้าใจผิดของกรทบางส่วนต่อการทำหน้าที่ของสปทค่ะ ตามเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบเก้า ที่กำหนดในการดำเนินการปฏิรูปทั้ง เจ็ด ด้านภายใน หนึ่ง ปี และให้เป็นรูปธรรมภายใน ห้า ปี พร้อมกำหนดระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหลังประกาศใช้รัฐธรรมนูญในการปฏิบัติหน้าที่ของสปท นายมีชัยแจ้งว่าตามเจตนาของกรทคือการกำหนดองคาพยพในการดำเนินการปฏิรูปให้เป็นรูปธรรมและกล่าวขอโทษต่อที่ประชุมต่อความเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อนกรณีความเห็นในการทำหน้าที่ของสปทค่ะขณะที่รองประธานสปทคนสปทคนที่หนึ่งยืนยันการทำหน้าที่สปทอย่างเต็มที่ด้วยการส่งแผนการปฏิรูปต่อครม.ไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ฉบับ ซึ่งปัจจุบันเห็นชอบไปแล้ว สิบเจ็ด แผน โดยแสดงความกังวลต่อการลดเงื่อนเวลาที่จะกระทบต่อการปฏิรูปในระยะที่สองค่ะ
ประการแรกที่บอกว่าการปฏิรูปล่าช้า ประการที่สองบอกว่าทำงานซ้ำซ้อน ประการที่สามบอกว่า ไม่ควรจะไปออกกฎหมายควรเป็นหน้าที่ของสนช ประการที่สี่บอกว่าไม่เห็นการรูปชัดเจน ความจริงเรื่องนี้จำเป็นที่จะต้อง ถามท่านประธานกรรมาธิการ ว่าความเข้าใจผิดของสองกรรมาธิการดังกล่าวนั้นเนี่ยสะท้อนความเข้าใจทั้งหมดของกรรมาธิการทุกท่านทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนหรือไม่
ขอเรียนยืนยันว่าในคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ไม่เคยมีใครมีการพูดหรือมีทัศนคติไปในทางที่ว่าจะต่อว่าต่อขานสภาขับเคลื่อนแต่อย่างใดที่ทำไปก็ทำไปตาม เนื้อผ้าของของเรื่องที่มันเดินมาสู่จุดนี้เมื่อคิดว่าถึงคราวจะต้องลงมือปฏิรูปก็ ก็ต้องออกกฎหมายแล้วก็ไปออกกฎหมายแล้วมันก็จะต้องทุกอย่างก็ต้อง จบกันไปเท่านั้นเอง ส่วนที่ มีท่านหนึ่งบอกว่า สภาขับเคลื่อนไม่มีหน้าที่ออกกฎหมายนะเข้าใจว่าอาจจะเป็นการคลาดเคลื่อนเพราะว่า
ค่ะก่อนการเริ่มประชุมนายมีชัยให้สัมภาษณ์ว่าการปรับแก้เนื้อหาตามร่างรัฐธรรมนูญนั้นในองคาพยพที่ว่านั้นจะมีสปทเดิมเข้าไปร่วมหรือไม่ขึ้นอยู่กับรัฐบาลและสปทเป็นผู้กำหนดค่ะแต่จะไม่เป็นในรูปแบบของรัฐสภาค่ะ
ขอบคุณครับคุณยานีครับ